สวัสดีครับ นี่คือป้ายนาฬิกาเดินหน้าถอยหลัง จะมีหลักชั่วโมงนาทีวินาที แล้วก็จะมีไฟสถานะในการบอกว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่นะครับ ตอนแรกเราก็มาติดตั้งกับก่อน ก็คือตัวนี้จะเป็นกล่องควบคุม ก็คือเสียบอะแดปเตอร์ 12 โวลต์ไว้ นี่เป็นปุ่มปิดเปิดตรงนี้ แล้วก็จะเสียบสายที่ให้มาตรงนี้สายประมาณ 5 เมตร เสียบตรงนี้ก่อนครับ แล้วก็เสียบตรงนี้ มันจะมีปลายสาย เสียบให้เข้ากันนะปั๊บโอเค ทีนี้เราก็เปิดสวิตช์ตรงนี้ ทีนี้ตัวนี้ก็จะเป็นจับเวลาถอยหลัง ถ้าเกิดเปิดปั๊บขึ้นเป็นตัวเลขแสดงว่าจับเวลาถอยหลังครับ แต่ว่าถ้าเปิดปั๊บเป็น 00 ก็คือจับเวลาเดินหน้า เอาจับเวลาเดินหน้าก่อน แล้วก็เวลาการใช้งานนะครับก็กดตรงนี้ การใช้งานตรงนี้ก็จะจับเวลาตั้งแต่วินาทีไปเรื่อยๆ 1 ชั่วโมง แล้วจะมีไฟสถานะสีเขียวขึ้นอยู่ แสดงว่าตอนนี้กำลังทำงานอยู่ ทีนี้เราอยากหยุดเวลากดปุ่ม stop ตรงนี้นะ เมื่อกดปุ่ม stop ปั๊บก็จะมีไฟกระพริบตรงนี้ แสดงว่าเราหยุดเวลาอยู่ ถ้าเราต้องการออกเรากดปุ่ม exit นะ แต่ว่าถ้าเราต้องการนับต่อนะ เรากดปุ่มตรงนี้ซ้ำอีกครั้ง มันจะนับต่อไป โอเค ทีนี้ขอหยุดเวลาก่อนตรงนี้ กดตรงนี้ หยุดเวลาปั๊บแล้วก็กดตรงนี้ออกครับ กดแช่นิดนึง มันจะออก แล้วก็สามารถที่จะทำงานต่อได้ ก็คือนับเวลาต่อไปเป็นเวลาเดินหน้า นี่ขอสลับเป็นเวลาถอยหลังตรงนี้ กดตรงนี้ มันขึ้นว่า 5 นาทีนะที่เราตั้งเอาไว้ อันนี้คือระบุไว้อยู่แล้วว่าชั่วโมงนาทีวินาที นี่เรากดตรงนี้ครับ ที่ถอยหลังก็กดที่เขาดาวนะ ตรงที่เขาดาวก็จะนับจากเวลาไปเรื่อยๆจนถึง 00 แล้วมันก็จะกลับมาที่เดิมก็คือเป็น 5 นาทีใหม่ ก็เหมือนเราจับเวลาทั่วไปครับ โอเค ตอนนี้ก็มีฟังก์ชันเหมือนเดิมก็คือหยุดเวลาได้ หยุดเวลา แล้วก็จับเวลาต่อก็กดตรงนี้ ก็จับเวลาถอยหลังต่อ ก็คือมันอยู่ในโหมดจับเวลาถอยหลัง ถ้าหยุดมันก็หยุดตอนถอยหลัง อันนี้เราขอออกไปจากการจับเวลาก่อนครับ แต่ว่าในที่นี้ก็คือว่ามันจะนับจนถึง 00 นะ ผมออกไปก่อน ทีนี้จะเป็นการ ตั้งค่าจับเวลาถอยหลังใหม่ สมมติตั้งเป็น1นาทีนะฮะตั้ง1นาที ให้เรากดตรงนี้นะครับ กดที่เขียนว่าเซตตรงนี้ กด ตรงหลักนาทีก็จะกระพริบ นี่เราก็กดตรงนี้ กดตรงนี้มันจะลดค่าลง แล้วกดตรงนี้ก็จะเพิ่มค่าขึ้น นี่เราก็ตั้งเป็น1นาที แล้วกดไป โอเค1นาทีเสร็จแล้วปั๊บ สังเกตว่าถ้าเราตั้งค่าจะไฟสีส้มก็จะขึ้นนะ นี่เราก็ กดในโหมดถัดไปคือตรงนี้ นี่คือหลักวินาทีนะ วินาที ถ้าเราไม่ตั้งเราก็กดตรงนี้ข้ามไป next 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 นี่คือหลักชั่วโมง ชั่วโมง ถ้าเราไม่ตั้งเราก็กดตรงนี้ข้ามไป อันนี้ time นะก็คือเวลาปัจจุบันที่เราตั้งค่านาฬิกานะ ถ้านาฬิกาไม่ตรงเราก็กดตรงนี้ได้ กดนี้ก็ลด กดนี้ก็เพิ่ม นี่กดตรงนี้ submit ก็คือหลักของชั่วโมงของนาฬิกา ถ้าเราโอเคแล้วเราก็กดตรงนี้ข้ามไป มันจะกระพริบ2ครั้งแล้วก็กลับมาที่การจับเวลาถอยหลัง อันนี้เทสการจับเวลาถอยหลัง คือเราตั้งค่าแบบเมื่อกี้ นี่เราก็จับเวลาถอยหลัง อันนี้ผมจะรอจนถึง1นาที มันก็จะเป็น00แล้วก็ เรากลับมาที่1นาทีใหม่ ก่อนหมดเวลานะครับ ก็ ตรงนี้ก็สามารถที่จะ เราขันตรงนี้ให้มันเป็นหุ่นแขวนได้นะนี่หมุนตรงนี้ก่อน แล้วก็ตรงนี้พลิกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ ขันกลับไปเหมือนเดิม อันนี้ก็เหมือนกันข้าง ขันออกมาก่อน แล้วก็พลิกไป แบบนี้นะครับ แล้วตอนนี้เราก็สามารถจะขยับได้ คลายล็อกแล้วก็ขยับ ตามที่ความต้องการ แล้วก็ตรงนี้ก็ยึดน็อตนะครับ เจาะรูยึดน็อต นี่ใกล้หมดเวลาแล้วนะ แล้วมันจะเป็น00แล้วก็พริบ นี่คือหมดเวลาแล้ว โอเคครับ นี่ครับก็ ไปเวลาก็ จบเพียงแค่นี้ครับ